การเดินทางสู่นิพพานในมิติที่ 5 ยินดีต้อนรับสู่จักรวาลสอนใจ เสียงหวีดหวาดของเครื่องเตือนภัยดังขึ้นในห้องแลบ เมื่อนักเดินทางข้ามมิติ อานนท์เปิดเครื่องส่งผ่านควอนตัม พลังงานสีทองระเบิดออกมาจากแกนกลาง เขาถูกดูดเข้าไปในวังวนแสงที่หมุนอย่างรุนแรง นี่คือมิติที่ 5 หรือ อานนท์พึมพำขณะลอยตัวในอวกาศที่ไร้แรงโน้มถ่วง รอบตัวเขาไม่มีดาวฟ้า ไม่มีดวงอาทิตย์ แต่เต็มไปด้วยกระแสแสงสีรุ้งที่เคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต ทันใดนั้น เสียงเพลงธรรมดาเซลดังขึ้นจากทุกทิศทาง เขาเห็นเงาเงาของสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างเหมือนแสงเรืองรอง พวกเขาล้อมรอบอานนท์ด้วยพลังงานอันอบอุ่น ยินดีต้อนรับสู่มิติแห่งจิตวิญญาณ เสียงหนึ่งกระซิบเข้าใส่ใจ ที่นี่คือที่ที่ทุกความทุกข์สิ้นสุด ทุกกิเลสละลาย อานนท์รู้สึกเหมือนกำลังถูกล้างจิตใจ ความโกรธ ความโลภ ความหลงที่เขาสั่งสมมานานหลายชาติ เริ่มลอยออกไปจากร่างกายเป็นควันสีดำ นิพพานไม่ใช่ที่ที่เราต้องไปหา สิ่งมีชีวิตแสงพูดต่อ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องปลดปล่อยจากภายในสู่ภายนอก ทันใดนั้น มิติเริ่มสั่นสะเทือน เวลาของเจ้าหมดแล้ว เสียงเตือนดังขึ้น กลับไปแล้วเผยแพร่สิ่งที่เจ้าได้เรียนรู้ อานนท์ถูกส่งกลับสู่โลกเดิมด้วยความรู้ใหม่ ใจเขาสงบราวกับผิวน้ำใส เขาเข้าใจแล้วว่าการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การข้ามมิติ แต่คือการเดินเข้าไปภายในจิตใจของเราเอง